ที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินในฝันของใครหลายๆคนนะครับ ถ้าต้องการความเงียบสงบพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติแบบชิลๆ แนะนำให้ลองมาสัมผัสที่นี่ครับ อ่างน้ำตรงที่สปป.ลาว คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่แนะนำนะครับ ถ้าได้มีโอกาสมาเยือนที่ประเทศลาว อ่างน้ำตรงครับ ถึงแล้วนะครับ ที่พักของเราวันนี้
ใช่เรา
ค่าเสียหายก็แปดแสนบาทนะครับ เออแปดแสนกีบไม่ใช่แปดแสนบาท
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวหาห้องพักก่อนนะครับ ครับพอมาถึงก็แสดงหลักฐานเรื่องการจองห้องพักให้กับทางพนักงานที่นี่ดูนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะสอบถามเรื่องของอาหารเช้านะครับ ว่าเราจะรับอาหารเช้าเป็นอะไรนะครับ อ่ะได้ห้องแล้วนะครับ เราจองไว้สองห้องครับ เบอร์เก้ากับเบอร์สิบ ห้องเราก็เป็นโซนน้ำเลยนะครับโอ้ไปลึกหน่อยครับ อันนี้เบอร์เจ็ดแล้ว มีจุดถ่ายรูปสวยๆแล้วตรงนั้น เห็นแล้วหนึ่ง
โอ้มีที่นั่งด้วยเข้าไป
พร้อมพร้อมพร้อมอ่ะนี่จะนอนกันที่นี่นะครับ
โอ
โอ้ยมีเบียร์เต็มเลย
้สวย
เบียร์น่าจะคิดเงิน <laughs> ใช่ไหม
เตรียมไว้แล้วไม่แถมไม่แถมค่ะนี่เราดูแล้ว
ไม่ถ้ามันไม่แพงมากก็จัดก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่พอก็
เอาของเราแช่ไว้ก่อนไหม
ได้
อ่ะ นี่ครับวิวด้านนอก ว้าว สวยครับสวยสวยสวยอ่ะเดี๋ยวกลับไปเอากาแฟก่อนครับเมื่อกี้สั่งกาแฟน้องเข้าไป ไป
นี่ไงน้องเขากินข้าวข้างล่างกันได้นะเราสั่งอะไรมากินแล้วไงเดินดูดิ
เอาไปสำรวจพื้นที่ก่อนครับว่ามีอะไรตรงไหนบ้าง อ๋อ ตรงนี้เดินลงไปได้
อืม
โอ้ ตรงนี้เป็นแพ
นั้น
แพนั่ง
นี่ไง
กินข้าวแล้วสั่งกับข้าวมาใช่ไหม
ใช่
เออ ก็น่านั่งอยู่นะ
ถามแม่ก่อน
เช้าน่าจะเย็นๆครับอากาศเดี๋ยว
อืมค่ะตอนนี้ยังเย็นๆเลย
ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนครับ
ดูเข้าไป
กี้สั่งกาแฟไว้ครับ
หอมกาแฟมากเลย
ฟ้าบมาแล้วของเราน่ากินจัง
นั่งข้างนอกก่อนไหม
ได้ อันนี้ด้วยอันนี้อยากลองกิน
หนึ่งแสนสี่พัน แบงค์มันย่อยๆเยอะ
มีทำเป็นโดมไว้อยู่ครับ อ่ะนั่งจิบกาแฟกินขนมกันไปแล้วก็ กลับเข้าห้องก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวสักพักค่อยเอาโดรนออกมาบินแล้วก็ออกมาถ่ายรูปเล่นกัน ต้นไม้ขึ้นเรียงรายกันเลย พักผ่อนก่อนนะครับ ห้อง ห้องดู สวยดีนะครับห้อง ไม่รู้ว่าตอนเช้าอากาศจะ หนาวหรือเปล่าครับ ห้องน้ำก็ดู สะอาดดีนะครับ มีที่ทำน้ำร้อนครับ เครื่องทำน้ำร้อนเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ โคมไฟไดร์เป่าผมนะครับ ที่แขวนเสื้อนะครับ มีไฟจัดมาให้เราสองฝั่งเลยมีตู้ เก็บสัมภาระอะไรเล็กๆน้อยๆสองซ้ายขวานะครับ ตู้เย็น ผมซื้อเสบียงมาเองนะครับ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนครับ กระป๋องเขียวนี่อร่อยนะครับใช้ได้เลยไม่รู้ ยี่ห้ออะไรครับ ส่วนกระป๋องเหลืองๆนี่ก็เป็น original ของทางฝั่งลาวเขานะครับราคาก็ถูกๆ ซื้อมาม่ามาตุนไว้ครับเผื่อไม่มีอะไรกินดึกๆชอบตรงนี้ครับ เปิดออกมาปั๊บ เห็นวิวเลย แจ่ม อ่ะเดี๋ยวออกไป ถ่ายรูปกันนะครับ เสบียงเยอะหน่อยตอนนี้ ไปทางไหนดีเนี่ย จะไปทางไหนดีนะครับ ทางไหนก็สวยหมดเลย อ่ะลงตรงนี้แล้วกันครับง่ายๆ นักท่องเที่ยวก็พอมีอยู่บ้าง จีนนะครับเวียดนามไทย หรือว่า แถบยุโรปอะไรไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยมีนะครับนี่ไม่ค่อยมีฝรั่ง สวยนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมานั่ง กินข้าวกันที่แพพวกนี้นะครับ ครับห้องพักเราที่มีกระป๋องเบียร์เขียวๆนะครับของเรา เมื่อกี้ลืมเก็บ <laughs> ที่ตกดินเดี๋ยวรออีกสัก พักใหญ่ๆ แต่มุมนี้ก็สวยดีนะครับ สวยอยู่ อู้หู ฟิน ที่เคยบอกนะครับเวลาที่ หมดไฟในการทำงานก็ออกไปเที่ยวเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตังหมดไฟก็จะลุกเองนะครับค่อยกลับมาทำงาน หยอกหยอก ตรงนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะ ไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ไปได้ ถ่ายรูปก่อน วนไปได้ไปได้อยู่ ถ่ายรูปเล่นกันอยู่สักพักหนึ่งครับ เราก็ สั่งอาหารมากินกันที่แพนะครับ ราคาอาหารก็ไม่ได้แพงมากนะฮะเป็น เหมือนราคาบ้านเรานะครับ ราคาทั่วๆไปตามท้องตลาด ไม่ได้แพงจนจับต้องไม่ได้นะครับ ก็นั่งกินอาหารกันไปนั่งชมวิวกันไปนะครับ พักใหญ่ๆแล้วก็เราก็ กลับเข้าที่พักนอนหลับพักผ่อนกันนะครับ เดี๋ยวไงมาเจอกันอีกทีตอนเช้านะครับ เพื่อที่จะเดินทางกลับประเทศไทยครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้ที่ เมืองเฟืองครับ อากาศเย็น ใช้ได้เลยนะครับผาน้ำตรงครับ ดูวิวข้างนอกกันหน่อย เห็นหมอกอยู่ไกลๆอยู่เหมือนกันครับ ชื่นดีครับตอนเช้า กาแฟนะครับ
อืมหมอก สวยจัง
เห็นเห็นหมอกอยู่ไกลๆเหมือนกันครับ
อืม
ลอยขึ้นจาก อ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำตรงก็ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะครับที่ นักท่องเที่ยวอยากที่จะมากัน แต่มันสวยจริงนะสวยจริง เมื่อวานตอนเย็น เก็บภาพบรรยากาศนะชอบมากเลยแสงมันพอดีมาก ไว้เดี๋ยว ดูในคลิปดีกว่าน่าจะเห็น ตั้งตอนช่วงเย็นนะ ตอนเช้าผมไม่ได้ไม่ได้เก็บภาพนะดูแล้วมันแสงไม่ค่อยได้นะ อืมครับจะเห็นหมอก ไกลๆลอยขึ้นจากน้ำนะครับ ใช้คำว่าไอน้ำเหรอครับไม่ใช่หมอก ครับคนที่พักที่นี่ก็จะมีเรือนะครับ เรือเป็ดนะเรือเป็ดเรือห่านเรืออะไรไม่รู้นะครับเรือถีบครับ เรือปั่น พร้อมเสื้อชูชีพนะครับแล้วก็มี อะไรอะเรียกอะไรครับแพแต่ตัวแพนั่นเห็นอยู่ไกลๆนู่นนะนู่นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันนั้นเสียเงินหรือเปล่านะครับ แต่ตระกูลเรือนี่พักที่นี่นี่ฟรีทุกอย่างนะครับ มันก็จะเป็นจุดนั่ง ทานอาหารได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นนั่งด้านซ้ายกันหมดนะไอ้แพนี้ผมไม่เห็นมีคนไปนั่งนะ หรือว่าเขาคิดเงินเพิ่มไม่แน่ใจอันนี้ สวยครับไม่ผิดหวังในราคา หนึ่งพัน บาทอ๋อผมลืมไปเขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะฮะ อาหารเช้ามาเสิร์ฟถึงห้องเลยแปดโมงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะมีสี่เมนูให้เราเลือกนะครับผมเลือกเป็นตัว เบรคฟาสต์ไปนะครับเป็นพวกไข่ดาวไส้กรอกขนมปังอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ บนนู้นก็มีนกทำรังเต็มไปหมดเลยนะตามต้นไม้ มีที่นอนเอกเขนกให้เราด้วยนะครับตอน รออาหารเช้า น่าจะ ใกล้เวลาแล้วครับอันนี้ แปดโมงแล้ว อ่ะอันนี้อาหารเช้านะครับ ก็นั่งกินอาหารเช้าพร้อมกับชม บรรยากาศไปด้วยรอบๆก็ ฟินไปอีกแบบนะครับ สำหรับทริปประเทศลาวของเรา ห้า วัน สี่ คืนนะครับ ก็ คงจะปิดทริปกันที่เมืองเฟืองอ่างน้ำตรงนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีนะครับ แต่ละสถานที่ของประเทศลาวบอกเลยว่า สวยแล้วก็น่าประทับใจมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไป เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ฝั่งประเทศไทย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ